เปิดให้หมด แต่ก่อนนี้ก็คืออยู่ไม่ได้นะ นั่งตรงนี้ก็คือเป็นไข่ต้มไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เป็นไข่ลวกเบาๆ กระจกเยอะบ้านก็ร้อน แอร์ก็ทำงานหนัก ค่าไฟพุ่งอีก <laughs> แต่ไม่ใช่บ้านผมครับ เห็นกระจกบ้านผมเยอะขนาดนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องร้อนมากๆแน่ๆ แต่บ้านผมไม่ร้อนครับ เพราะผมเปิดแอร์ แต่แอร์บ้านผมทำงานเบาลงมากนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์มภายนอก Raycoool ฟิล์มที่จะช่วยบล็อกความร้อนก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวบ้านได้ จุดเด่นของฟิล์ม Raycoool นะครับ ก็คือฟิล์มทั่วไปเนี่ยเขาจะติดกันภายในครับ แต่ฟิล์ม Raycoool เนี่ยเขาติดภายนอก เพราะฉะนั้นความร้อนอ่ะมันจะอยู่ด้านนอก มันจะไม่ผ่านเข้ามาถึงเนื้อกระจกทำให้บ้านร้อนเพิ่มขึ้น เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Radiative Cooling นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะมีเฉพาะในฟิล์มภายนอก Raycoool เท่านั้นนะครับ มันจะช่วยสะท้อนรังสีความร้อนให้กลับออกไปนอกโลก มันเก็บไว้แถวนี้เลย และนอกจากนั้นนะครับเขายังสามารถที่จะคลายความร้อนในตัวเองออกมาได้ด้วย แค่เดินไปสัมผัสภายนอกกระจกเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนมากๆแต่ว่าข้างในนะครับมันเย็นกว่าจริงๆครับ จับกระจกด้านในก็คืออุณหภูมิแตกต่างแน่นอน พอพูดถึงแสง UV หลายคนอาจจะคิดถึงว่าแค่เรื่องของผิวของเรานะครับฝ้าขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งไม่เกินจริงกระจกบานขนาดนี้ก็คือฝ้ามาแน่นอน แต่นอกจากการกันฝ้าการอะไรอย่างนี้ของเราแล้ว มันยังช่วยป้องกันเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เรื่องของสีในบ้านนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถกันรังสี UV ได้ถึง 99% ครับ พอเราบล็อกความร้อนไม่ให้เข้ามาในบ้านนะครับ อากาศภายในบ้านก็จะเย็นลงนะครับ แอร์ก็ทำงานน้อยลงด้วย และค่าไฟก็จะเบาลงไปอีกเยอะเลยครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความประหยัดไฟนะครับ ผมขอเสริมอีกนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าติดฟิล์มอ่ะบางคนอาจจะต้องเปิดไฟในบ้านตอนกลางวัน เพราะมันจะมืดลง แต่ฟิล์ม Raycoool เนี่ยเขายอมให้แสงสว่างเข้ามาได้ โดยที่ยังกันความร้อนอยู่ และนอกจากจะช่วยกันความร้อนนะครับ ฟิล์ม Raycoool เขาจะไม่สะท้อนแสงแรงๆเหมือนกับฟิล์มประหลอดนะครับ เพราะว่าค่าความสะท้อนของเขาค่อนข้างต่ำรับรองว่าจะไม่สะท้อนไปรบกวนสายตาของเพื่อนบ้านแน่นอนครับ ยุคนี้ใครๆก็หันมารักโลกกันทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นฟิล์ม Raycoool เนี่ยตอบโจทย์เลยครับ เพราะว่าเขาได้ฉลากเขียวจาก SCG Green Choice ช่วยกันประหยัดไฟแล้วยังสามารถที่จะช่วยรักโลกไปพร้อมๆกันด้วย พอมีครอบครัวแล้วนะครับ แน่นอนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัว แล้วตัวผมเองนะครับจะซื้ออะไรทีนึงคือผมต้องทำ research เยอะมากศึกษาจนแทบจะเป็นด็อกเตอร์แล้ว ฟิล์มตัวนี้ก็คือกันความร้อนทนทานมีคุณภาพจริง คุ้มค่าและตอบโจทย์มากที่สุดเลย ผมเลือกนี่เลยครับผมฟิล์มภายนอก Raycoool อีกห้องหนึ่งนะครับที่กระจกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็คือห้องคุณแม่ของผม ขอสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงหน่อยนะครับยังไงบ้างครับ
กำลัง
หลังจากที่ติดฟิล์มแล้ว
ต้องทำแอร์ ขึ้นเป็น27
ไหนมาดูรีโมทซิไหน27จริง ๆ ด้วย
ไม่
เฮ้ย
ได้ make up story เลยนะ นึกว่าแอร์ดี
อ่า
ไม่ใช่กลายเป็น อ๋อเขาเพิ่งติดฟิล์มไป
แอร์ไม่มีส่วนเลย
<laughs> ประหยัดไฟไปได้อีก
สรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับผม คุ้มค่าช่วยลดความร้อนภายในบ้าน แล้วก็ช่วยประหยัดไฟครับ ฟิล์มภายนอก Raycoool บล็อกความร้อนก่อนเข้าบ้าน และสำหรับใครที่สนใจฟิล์มภายนอก Raycoool นะครับ และติดตั้งโดยช่างมืออาชีพจากคิวช่างแบบบ้านผม สามารถที่จะเข้าไปติดต่อได้ที่ scghome.com นะครับ